7:51 นาทีสลับกลับมาดูเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ผู้ใช้ Facebook ชื่ออนงศรีโพสต์ข้อความพร้อมคลิปวิดีโอ วันเกิดแม่นี่หรือของขวัญแจ้งความจับแม่ ความกตัญญูให้ไร่ให้นาลูกตอบแทนแบบนี้
วันเกิดแม่วันนี้
ขอบคุณโรงพักทุ่งเบญจาที่ร่วมอวยพรวันเกิด ท่านผู้ชม จากภาพ จะเห็นแม่ซึ่งเราทราบว่าวัย 73 คว้าไม้วิ่งไล่ลูกแท้ๆตะโกนเสียงดังด้วย
วันนี้วันเกิดแม่
ไม่ต้องทำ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 หยุดหยุดหยุด
มันเนรคุณลูกทรพีเอาไว้ได้ไหม
แม่รวดหนาแม่
วันนี้วันเกิดป้าไม่กลัวตายแล้ว ตายวันเกิดเนี่ยละดี จะเอาเลือดหัวมันล้างตีนซะหน่อย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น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 
เอะอะก็แจ้งความแจ้งความ
ใจเย็นๆใจเย็นๆมาก
จะจับแม่ หมายังเลี้ยงเชื่องมึงเลี้ยงไม่เชื่องเลย
ไปป้าเดี๋ยวไปเหยียบ
ไม่กลัวตายวันนี้วันเกิดด้วย
เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บป้า
กูจะตีหัวกระบาลมึงเอาเลือดหัวมึงล้างตีนกู อยู่ไหนอย่าดีนะ
มา
มึงมาจะปวด
ฟังก่อนป้า ผมร้อยเวรเนี่ยให้เกียรติผมหน่อยผมมาตรวจที่เกิดเหตุ นะครับใจเย็น
แจ้งแม่จับติดคุก
ใจเย็นๆนะครับ
ข้อหาบุกรุกเนี่ยสร้างสวนมาพ.ศ. 16มันเกิดพ.ศ. 17มันยึดหมด เนี่ยคุณทรพี
ไม่เป็นไรพอแล้ว
นี่อยู่ไหนอะ มึงจะหนีอีกนะ นี่
ไปนู่นแล้ว
แม่จะเข้ามานะร้อยเวร แม่จะเข้าไปหาหลานมุดช่องนี้นะ แต่เวลาเนี้ยช่องเนี้ย มุดไม่ได้มันล็อกกุญแจ ลูก
ท่านผู้ชม เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อ 10 ธันวาที่ผ่านมา จุดเกิดเหตุเป็นสวนทุเรียนมีบ้านพักอยู่ด้านในมีลวดหนามกั้นระหว่างกลาง เรื่องมันเกิดจากลูกไปแจ้งความจับในวันเกิดแม่ฐานแม่บุกรุกที่สวนแต่เดิมเป็นสวนของแม่ที่ยกมรดกให้กับลูก
ฐาน ค่ะ
แม่อ้างว่าขอเข้ามาแค่ทำกินแต่กลับถูกลูกล้อมรั้วตัดน้ำตัดไฟ และสุดท้ายลูกไปแจ้งตำรวจจับแม่ตัวเอง ขณะที่ล่าสุดลูกยังไม่ขอพูดอะไรท่านผู้ชม นักข่าวคุยกับคุณป้านงศรีคนนี้ บอกว่าพื้นที่นี้เป็นสค.1ยังไม่เป็นโฉนดก่อนหน้าเป็นเจ้าของหมดเลย สร้างมาตั้งแต่ปี 2516 ลูกสาวยังไม่เกิดลูกสาวเกิด 2517 ทำกินเลี้ยงลูกจนโตจนจบมหาลัยดังซื้อรถให้เป็นของขวัญคันหนึ่งเกือบล้าน ลูกสาวก็ทำกินโดยแบ่งเงินให้แม่ปีละ1 ล้านแต่เมื่อช่วงประมาณ3 ปีที่ผ่านมา
ลูกสาวไม่เคยให้แม่เลยค่ะ
แม่ก็เลยไปขอทำกินในที่ของลูกชายซึ่งแบ่งพินัยกรรมเอาไว้มีนัยกรรมเอาไว้คนละครึ่ง
กับลูกสาว
แต่พอไปทำในที่ลูกชาย
ทีนี้ ถูกลูกสาวกีดกันตัดน้ำบ้างเอารถมาขวางทางเข้าบ้านบ้างแจ้งตำรวจว่าแม่บุกรุกบ้าง จนกระทั่งเนี่ยต้องขึ้นโรงพักกันบ่อยครั้งแม่บอกขึ้นศาลก็เคยมาแล้ว
แม่คนนี้อ้างว่า30 กว่าไร่ สวนทุเรียน ลูกสาวไม่ยอมแบ่งให้น้องชาย แม่ก็เข้ามาแบ่งครึ่งและกั้นรั้วเพื่อแบ่งเขตแต่ลูกสาวไม่ยอมกระทั่งเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นคือแม่คว้าไม้บ่อยไปแจ้งความจับแม่ในวันเกิดแม่เหรอ10 ธันวาคม ก่อนหน้าเคยร้องเพลงผ่านกำแพงบ้านให้โดยใช้โทรโข่งให้ลูกฟังมาแล้วนะ
คนหมื่นแสนทั่วแดนอากาศ แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คน เดียว อยากคิดถึงแม่ได้แต่ไม่เหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา กูเลี้ยงมึงมาช่วยชุบชีวี เลือดในอกนั้น รันจนล้นปรี น้ำนมกู นี้ มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน
ก็คือว่ามันเป็นวันเกิดป้าเนาะวันที่10 ธันวาเขาก็พาตำรวจลงไปข้างล่างบอกไปดูนู่นไปดูนู่นคุณตำรวจกำลังตัดท่อน้ำเลย ป้าก็บอกว่าท่อน้ำอันนี้คือแม่จะต่อน้ำมาใช้นะลูกแม่ไม่มีน้ำใช้เพราะน้องนาตัดน้ำแม่ไม่งั้นแม่ต้องเข็นถัง1,000 ลิตรมาใช้จากห้วยท้อน15 กิโล ก็พาตำรวจไปดูแล้วเขาจะแจ้งข้อหาแม่กับน้องบุกรุกพื้นที่เขาป้าไม่มีรายได้ป้าแก่แล้ว73แล้วป้าจะไปทำอะไรกินใช่ไหมหมาเขาเลี้ยงค่ะแต่แม่เขาไม่เลี้ยง ค่ะป้าก็ต้องมาทำกินป้าจะอยู่อีกสักกี่ปีแต่ลูกไม่เอาแม่แม่ก็อยู่ไปตามยถากรรมทีนี้ทำไงไม่ให้กินเลย2 ปีแล้วป้าทนไม่ไหว
รัฐธรรมนูญนะวันเกิดแม่ทำไมเอาตำรวจมาเช้าก็มาเย็นก็มาป้าก็เดือดสุดๆป้าก็ซื้อไม้สักกระเท้าไล่ตีมาเนี่ยที่เห็นลงคลิปนี่แหละที่น้อง เปิดโอกาสให้แม่มาทำกินตรงนี้ก็แจ้งจับแม่ ข้อหาบุกรุก ลูกเอ้ยทำไมใจร้ายใจดำก็แม่ได้ขนาดนี้ลูก เจ้าปริญญามหาลัยเกิดป้าออกฮอนด้าให้คัน1 ล้านขาดไม่เท่าไหร่เป็นของขวัญให้ลูก แต่ลูกไม่คิดถึงแม่เลยสวนเนี่ยแม่สร้างมาทางนั้นสามีเข้ามาไม่มีอะไรมาเลยมาทำกินในสมบัติของแม่ของป้าสร้างมาจนร่ำรวยยกบ้านเป็น10 ล้านแต่ป้าจะเข้าไปหาหลานนะป้าต้องมุดช่องหมาเล็กๆเข้าไปแล้วก็เข้าบ้านเขาไม่ได้หลังครัวเขาล็อกประตูแต่เวลานี้ช่องหมาป้าก็มุดไม่ได้เขาล็อกกุญแจแล้ว
โอ้โห ล็อกไปกระช่างช่องหมารอดเลยเหรอเห็นแม่รอดเท่านั้นเอง อันนี้ฟังจากทางแม่ ฟังลูกสาวที่ถูกแม่พาดพิง นักข่าวไปกดกริ่งแต่ไม่มีใครออกมาโทรศัพท์ไม่สามีเป็นคนรับสายปฏิเสธจะให้ข้อมูลบอกแต่เพียงว่าขอปรึกษากันก่อน ขณะที่ตำรวจคนกลางว่ายังไงทุ่งเบญจา
บอกเป็นกรณีพิพาทเรื่องสวนทุเรียนนะคะร้องทุกข์รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีส่วนเหตุการณ์ที่อยู่ในคลิปเนี่ยอันนี้พนักงานสอบสวนได้รับแจ้งว่าเป็นเหตุทะเลาะวิวาทนะคะและพอเข้าไปก็คือเป็นการทะเลาะวิวาทระหว่างแม่กับลูกเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไประงับเหตุคือก่อนหน้านี้มีการนัดไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเรื่องสวนทุเรียนกันมาแล้วหลายครั้ง
ซึ่ง ก็พร้อมจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ขณะเดียวกันเหมือนจะนัดหมายเพราะแม่โพสต์ล่าสุด ป้ามาตามนัดค่ะ
เป็นภาพคุณป้ายืนอยู่หน้าโรงพักค่ะ
ทุ่งเบญจาใช่ไหม นี่ โอ้โหอ่ะ